สวัสดีค่ะ ชื่อเมโกะจังค่ะ ชอบกินทาโกยากิเทริยากิ วาซาบิ อุนิค่ะ
แล้วตอนนี้ชอบกินอะไร
ข้าวคลุกกะปิค่ะ
เอ้าทำไมมากินข้าวคลุกกะปิ
เศรษฐกิจมันแย่ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีตังค์กินทาโกยากิ
นี่ตลกอะเนี่ย
ชอบไหมชอบไหม
ชอบผมชอบ
ของคนญี่ปุ่นแท้ๆเลย อยากรู้อะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นถามเขา
คำสำคัญนะ แดงโด
อะไรโดเรื่องของเขานะอะไรโด
หัวใจโดฮะ
ไม่เคยได้ยิน
หัวใจพองโต
เออพองโตหัวใจเด็ดที่อะไรก็ว่าหัวใจโดไม่เคยได้ยิน
พูดญี่ปุ่นได้ป่ะ
ให้ค่ะ
ให้ ให้ ให้
ไม่เอา
เอาดิ
อย่าทะลึ่งกับเด็กพี่นะ
หยอกหยอกเลยพี่
ดีนะคนนี้ดีอยู่นะ
ภาษาญี่ปุ่นเขาได้หมด จะถามอะไรอ่ะ
อยากใช้คำว่าเจ็บ
อิไต
เจ็บปานกลางอะ
อิไต
เจ็บมาก
อิไต
เจ็บมาก
อิไต
เจ็บมาก
อีเหี้ย
ๆ อะไรวะเนี่ย
เจ็บขนาดนี้พาหนูไปโรงพยาบาลได้แล้ว
เฮ้ย เป็นข่าวแล้ว เฮ้ย ใครได้
ใจเย็นใจเย็น
เลือกมาแบบที่ตัวเองชอบทั้งนั้นเลยข้างหลังเนี่ย